สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับน้องมินยูสคาร์รถมือสองฟรีดาวน์นะคะ วันนี้นะคะก็เป็นประจำเช่นเคยนะคะ มีรถสวยๆมาให้พี่ๆได้ชมกันนะคะ รถคันนี้นะคะก็คือ TOYOTA CAMRY นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ได้เป็นตัว สองจุดศูนย์ จี นะคะ เป็นเครื่อง D4S นะคะ คันนี้เดี๋ยวมาชมตัวรถกันเลยอ่ะตัวรถคันนี้นะคะก็จะได้เป็นสีเทาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สภาพหรูหรามากๆ นี่เลย ในส่วนของไฟหน้านะคะ ได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์หลอดลูกแก้วนะคะ เซ็นเซอร์ด้านหน้ามีให้ไฟตัดหมอกมีให้ครบนะคะ รถคันนี้ได้ทุกอย่างครบครบจบๆในคันเดียวนะคะ สภาพสวยนะคะหรูหรา เหมาะเลยนะคะ รถระดับผู้บริหารนะคะ สวยงามมาก กระจังหน้านะคะ เป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ โลโก้โตโยต้านะคะ มีแต่งเส้นมาด้วยนะทุกคน ไฟนะคะ ไฟหน้าอีกฝั่งนะคะ สวยงามมากเลย ไม่แตกไม่ชำรุดนะคะ สวยๆ ใสๆแบบนี้โปรเจคเตอร์หลอดลูกแก้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเนาะในส่วนของ ล้อนะคะ แม็กและยางนะคะ ตัวยางได้เป็นยางเดลตันนะคะ นี่เลย สวยๆนะคะ แม็กขอบ สิบหก นะทุกคน ตัวยางได้ยางปี ยี่สิบสอง ปีใหม่ๆ ใช้ยาวๆเลยนะคะ นี่เลย โลโก้นะคะ วี วี ที ไอ ดับเบิลยู นะคะ ตัวเครื่องเป็นเครื่อง D4S นะคะ กระจกข้างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวเลย สวยๆเลย ตัวฟิล์มรถติดมาให้เรียบร้อยนะคะ คิ้วกันสาดนะคะ ไม่มีนะคะ คันนี้มีที่รีดน้ำฝนมาให้นะคะ โบ๊ะบะมาก มือจับประตูได้เป็นสีโครเมียมนะคะ สวยๆเลยมาชมภายในตัวรถกัน ภายในตัวรถคันนี้นะคะ ได้เป็นภายในสีเบจนะคะ สวยงามมากพี่ๆท่านไหนนะคะ ชอบภายในเบจนวลแบบนี้ แนะนำเลย TOYOTA CAMRY นะคะ สวยจบ เบาะนะคะ ปรับไฟฟ้าเนาะ Camry นะคะ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะ สวยๆเลยค่ะ ปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลย คอนโซลด้านในนะคะ ตกแต่งลายไม้สวยๆนะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ขึ้นไปสตาร์ทรถให้ได้ชมกัน กุญแจนะคะ นี่เลยกุญแจ ระบบ Push Start นะจ๊ะ มีปุ่ม Engine Start ให้นะ อ่า สวยๆ ขออนุญาตเบาเสียงเพลงนิดนึงนะคะ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะคะ นี่เลย เครื่องเสียงดังปกตินะจ๊ะ ตัวแอร์ได้แอร์ออโต้นะคะ เกียร์ออโต้คอนโซลลายไม้สวยๆนะคะ วางของได้วางแก้วน้ำได้นะคะ ตรงนี้ อ่า นี่ สวยงาม ตรงนี้มีที่ใส่แว่นตาให้ด้วย นี่นะคะ ใส่แว่นตาได้นะ ไฟก็ติดทุกหลอดทุกดวงนะจ๊ะพี่ๆจ๋า สวยๆเลยคันนี้นะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเนาะ ตัวรถนะคะได้เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ เป็นตัว สองจุดศูนย์ G D4S นะคะ ก็ไมล์ใช้งานอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพั พันหกร้อยแปดสิบสี่ กิโลนะคะ หน้าปัดเรือนไม้สวยมากๆเลย เป็นสีฟ้าๆนะคะ อ่ะ ขออนุญาต พาชมรอบๆคันนะคะ วันนี้ สวยๆเลย คันนี้เข้ามาใหม่นะคะ ราคาดีๆ สนใจทักมาได้เลย โทรได้เลยนะคะ ราคาคันนี้อยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ อ่ะ สวยงามมาก ภายในนะคะ ได้เป็นภายในสีเบจนะคะ แอร์หลังมีให้นะคะ ทุกคนกระเป๋าจิงโจ้นะคะ ภายในสวยสะอาดมากๆนะคะ สวยสะอาดตา รถระดับผู้บริหารนะคะ สนใจทักได้เลย ราคาย่อมเยามากๆเนาะ อ่ะ สวยๆนะคะ นี่เลย แผงประตูนะคะ เดิมๆกับตัวรถนะคะ คันนี้แนะนำให้เลยพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ โทรได้เลยตามเบอร์ที่อยู่ในคลิปนะคะ สวยสุดๆ มาดูด้านท้ายกัน เปิดฝาท้ายนะคะ ผ่านรีโมทได้เลย ใช้งานง่ายมากนะคะ รถสไตล์ผู้ใหญ่ใช้งานง่ายๆหรูหรามาก TOYOTA Camry นะคะ ฝาท้ายนะคะ เดิมๆกับตัวรถเลย บอดี้เดิมโครงสร้างเดิมนะคะ จุกระเป๋าได้เยอะมากเนาะคันนี้ Camry เป็นรถใหญ่รถกว้างเลยนะคะคันนี้ เหมาะมากๆเนาะพี่ๆท่านไหนชอบรถแบบสไตล์ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ระดับผู้บริหารนะคะ นี่เลยเซ็นเซอร์ด้านท้ายไฟสะท้อนกันชนนะคะ ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี เนาะโลโก้ สองจุดศูนย์ จี Camry Toyota อยู่ครบนะคะ นี่เลย ตัวรถสวยงามมากค่ะ เป็นสีเทาแบบนี้ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันในส่วนของที่นั่งผู้โดยสารอีกฝั่งนะคะ เสียงรบกวนเยอะนิดนึงนะคะทุกคน ที่เต็นท์ค่อนข้างคลึกครื้นนะคะ และก็ติดถนนด้วย ขออภัยในเสียงรบกวนนะคะ นี่เลย สวยงามมาก ภายในนะคะ สวยสะอาดนะคะ เจ้าของเดิมดูแลดีนะคะ ที่เต็นท์ทำสปาให้เรียบร้อยแล้วด้วย ก็เลยสวยสะอาดแบบนี้นะคะ อ่ะ ตัวรถ สวยขาวสะอาดนะคะ ทุกคนนี่เลย คอนโซลพนักพักแขนมีให้นะคะ นั่งไกลๆไม่เมื่อยเลยนี่เลย กว้างๆนะคะ เหมาะมากเนาะรถสไตล์รถสไตล์ผู้บริหารนะคะ นี่สวยเบาะปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ เป็นคู่หน้าเลยนะคะคันนี้ เบาะปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าคู่หน้านะทุกคนอ่ะเดี๋ยวมาชมกันต่อเนาะในส่วนของห้องเครื่องรถคันนี้นะคะ มาชมกันต่อนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องคันนี้นะคะอ่า คันนี้เครื่อง D โฟร์ เอส เลยนะคะนี่ สวยๆนะคะฝากระโปรงเดิมฉนวนกันความร้อนเดิมนะคะ รถสวยบอดี้เดิมนะคะ สนใจทักได้เลยเนาะทุกคน อ่ะได้เป็นเครื่องเบนซินเนาะ สองจุดศูนย์ G เบนซินนะคะ ราคา หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ คันนี้ราคาจับต้องได้นะคะ จับต้องได้ของจริงนี่เลยรถ รถระดับผู้บริหารเลยนะคะ เข้ามาใหม่ๆ สนใจโทรได้เลยตามเบอร์ที่อยู่ในคลิปนะคะ นัดดูตัวจริงได้หรือว่าอยากได้รูปเพิ่มเติมแอดไลน์ได้เลย กดไปที่ description นะคะ มีไลน์น้องมินอยู่นะ สามารถคลิกลิงก์แอดไลน์มาได้เลย ตัวรถสวยบอดี้เดิมโครงสร้างเดิมนะคะอ่ะวันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน รถเข้าใหม่อัปเดตให้ได้ชมกัน รถระดับผู้บริหารเข้าใหม่เลยอ่ะสนใจโทรได้เลยตามเบอร์ที่อยู่ในคลิปนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณพี่ๆที่รับชมคลิปจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามมินด้วยนะ เพื่อติดตามรถคันต่อๆไปที่มินจะนำมารีวิวนะคะ